ไม่เกินกี่ร้อยกี่จุดคะก็คือถ้าวัดเป็นจุดถ้าวัดเป็นเหรียญก็คือกราฟจะวิ่งอยู่ที่1 ถึง 2 เหรียญก็คือ100จุด ถึง200จุดใช่ไหมคะ อ่ะก็คือประมาณนี้เขาก็จะต้องรีบปิดกำไรเหตุผลที่จะต้องรีบปิดกำไรมีเหตุผลอะไรคะ ก็คือ1กดหลอตใหญ่มาแล้วด้วยและเทรดโชว์ ถ้าไม่ปิดใน100จุดหรือ200จุดหลังจากนั้นมันจะหน้าแตกแล้วถูกต้องไหมคะใช่ป่ะ อ่ะเพราะว่าความลับ ในการดูโครงสร้างเนี่ยคุณรู้ไหมว่า time frame M1 เนี่ยมันวิ่งกี่จุดต่อโครงสร้างนั่นเองนี่คือความลับที่เขาไม่บอกคุณแล้วคุณก็ไม่เข้าใจนั่นเองอ่ะทีนี้คุณตัดมาภาพมาที่ครูก็คือคุณกล่าวหาว่าครูเนี่ย ถือ60เหรียญก็คือ600จุดถูกต้องไหมคะ600จุดหรือ 6,000 จุดตรงนี้อ่ะ 6,000 ใช่ไหมอ่ะถ้า60เหรียญก็คือต้อง 6,000 จุดละถูกต้องไหมคะอ่ะกราฟวิ่งไป 6,000 จุดถูกต้องไหมคะอ่ะ สำหรับคุณเนี่ย มันดูเหมือนว่า เยอะมากมันดูว่ายาวมากถูกต้องไหมคะมันดูว่ายาวมากดูว่าเยอะมากครูถามนักเรียน private ใช่มันดูว่าเยอะมันดูมากแต่จริงๆสำหรับครูมันไม่ใช่ สำหรับนักเรียน private มันไม่ใช่ถูกต้องไหมคะมันไม่ใช่ถือยาวซึ่ง ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นในวัน ที่20เท่าไหร่คืนวันศุกร์เนี้ยมันตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่งพอดีนั่งดูกราฟอยู่ด้วย วันที่22ตรงเนี้ยก็คือวันที่22และจบวันที่22ไหม จบวันที่22ไหมก็ไม่เกินวันด้วยซ้ำถูกต้องไหมคะไม่เกินวันด้วยซ้ำมันยาวตรงไหนครูถามคุณ อ่ะแล้ว60เหรียญเนี่ยมัน ก็แค่ทำให้คุณดูว่ามันดูยาวมันดูไกล ถ้าสมมติกราฟเบรกมาแบบเนี้ยแบบอยู่ๆก็ กระชากขึ้นไปเนี่ย คุณมาดูจิตวิทยาหมู่เลยค่ะนะคะ60เหรียญเนี่ยคนทั่วไปทนไม่ได้สำหรับการถือกำไรให้ถึง take profit ถูกต้องไหมคะ3380เนี่ยข้อหนึ่งเลยคนทั่วไปถือไม่ได้ คนทั่วไปข้อ2ก็คือคนทั่วไปกลัวข้อ3กระชากขึ้นไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่รู้สาเหตุว่ามันกระชากจากอะไรหรือตำแหน่งอะไรของกราฟเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้คุณอยู่ไม่ติดแน่นอนคุณร้อนรนแน่นอนถูกต้องไหมคะนี่คือเหตุผล ถูกต้องไหมคะ แล้วก็เหตุผลข้อ4ก็คือแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะตกลงยังไงหรือว่ามันจะหยุดเลยถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้คำถามคือครูรู้จุดเข้าจุด N และรู้จุด take profit ครูจะออกทำไมคะจากกำไรถูกต้องไหมคะปัจจุบันตรงนี้ก็ยังไม่ได้ออกเพราะปิดไม่ทันนะคะถามว่าวันจันทร์ปิดทันไหมปิดทันแต่ครูไม่ปิดเพราะครูรู้เหตุผลว่ามันไม่ได้จบแค่ take profit 3380 แน่นอนถูกต้องไหมคะอ่ะก็มาดูกันว่าคำพูด มันจะเป็น before after ด้วยไหมนั่นเองนะคะก็จบประมาณเท่า